3 การ์ดน่าสนใจในดัน Temple of Demon God Dungeon 1. การ์ด Moloch of Necromancer ATK บวก100 AP บวก25 ลบ Max HP 20 2. การ์ด Moloch of Deprived ATK บวก10 ลบ Max HP 50 3. การ์ดหมาไฟ ลด damage เวทและกายภาพธาตุไฟ 30 เงื่อนไขการเข้าดัน Temple of Demon God 1. ผ่าน quest Dimensional Travel 2. ผ่าน quest Bios of Isle 3. ผ่าน quest Morse Cave 4. เลเวล 160 บวก ลิงก์เวลาอยู่ใต้คลิป 1. วิธีทำ quest Dimension Travel วาร์ปมามอพิกัด 137238 คุยกับ NPC ชื่อเล็กพาย คำถามที่ 1 เลือกจัดเก็บ คำถามที่ 2 เลือกลองเขย่าดู ขึ้นมา map ซ้ายบนมอพิกัด 93/53 ซื้อ Monster Feast 1 ชิ้น กลับมาคุยกับ NPC ชื่อเล็กพาย คำถามที่ 1 เลือกให้กิน Monster Feast คำถามที่ 2 เลือกบอกสถานที่ให้เขา คำถามที่ 3 เลือกไปด้วยกัน ขึ้นมาแบบซ้ายบนมอพิกัด 107/139 คุยกับเทมเมอรีน คำถามที่ 1 เลือกน่าสนใจ คำถามที่ 2 เลือกจะไปด้วย ไป map Dimension Gap ชั้น 1 คุยกับเทมเมอรีน ไป map Dimension Gap ชั้น 2 คุยกับแซนพายเลือกเดินเข้าไป คุยกับเทมเมอรีน คุยกับบาเซิร์ททรีแบ็ก กำจัดกองไฟ 20 กอง เก็บเปลือก 50 ชิ้น แนะนำใช้ Shadow Steel และใช้สกิล Steal ใส่แมลง ทำให้เก็บเปลือกไม้ครบ 50 ได้ไวขึ้น กด Steal ใส่มอนก่อนแล้วค่อยปิด เมื่อได้ของครบแล้ว คุยกับบาเซิร์ททรีแบ็ก คุยกับเทมเมอริน กำจัดซอเนียและเก็บ Delicious Steam 25 ชิ้น เมื่อได้ของครบแล้ว คุยกับ Instructor Luca คุยกับ Poison Passion กลับมาคุยกับ Instructor Luca คุยกับ Berserk Tree Back คุยกับเทมมารีถ้าเข้าไปข้างในดันได้แสดงว่าสำเร็จ 2. วิธีทำ quest Bios of Isle คุยกับ Wandering Old Man คุยกับ Yellow Seed เพื่อสร้างดัน คุยกับ Yellow Seed อีกครั้งเลือกเข้าสู่ดัน ข้างในดันจะมี 3 ชั้น ง่ายๆ คือต้องฆ่ามอนทุกตัวในดัน บอส Grim Reaper เลือด 50 ล้านแพ้ Holy เออ ไปดิ ตาย การ์ดบอสใบนี้เมื่อถูกโจมตีทางกายภาพและก็เวทมีโอกาสไล่ curse 17 คูณ 17 ช่อง 3. วิธีทำ quest Morse Cave คุยกับ Senior Tracker เพื่อสร้างดัน คุยกับ Red Flower เลือกเข้าดัน กำจัดมอนทุกตัวเพื่อขึ้นไปชั้นลึกขึ้น ปกป้องกล่องตรงกลางอย่าให้โดนตี บอสเนโครแพ้ไฟเลือด 80 ล้าน กาบาไปนี้ ATK บวก100 APD บวก25 ลบ HP 20 วิธีทำ quest Temple of Demon God คุยกับ Commander คิว่าคริส เลือกข้าจะทำ คุยกับ Advisor Arbitral เลือกตกลง คุยกับนิทฮอกกูเพื่อเปิดดัน คุยกับต้นไม้เพื่อเข้าดัน คุยกับเดวิลอพอสเตอร์ฮอตกำจัดมอนทุกตัวในดัน คุยกับกอไม้เขียวๆสองข้าง คุยกับ NPC ชื่อบอย จากนั้นรอ NPC คุยกัน ห้องที่ 1 เป็นห้องน้ำแข็ง กำจัดมอนสเตอร์ในห้องให้หมด แมงมุมเลือด 81 ล้าน แพ้ลม การ์ดแมงมุมเพิ่ม damage เวทธาตุน้ำ 15% ห้องที่ 2 เป็นห้องไฟ กำจัดมอนในห้องให้หมด หมาไฟเลือด 55 ล้าน แพ้น้ำ การ์ดหมาไฟลด damage ทางกายภาพและเวทมนต์ธาตุไฟ 30% ห้องที่ 3 เป็นห้องบอส บอสมอลล็อกดิสแปร์เลือด 120 ล้าน แพ้ Holy การ์ดมอลล็อกออฟดิสแปร์เพิ่ม ATK 10% Max HP -50 เพิ่ม damage ทางกายภาพศัตรูประเภท Angel แล้วก็ Demi-Human 30 กลับมาคุยกับ Commander ฮีวาและ Advisor อาบิดาเพื่อปิด quest รับกล่องสมบัติ 2 กล่อง สำหรับใครที่ติดปัญหาตรงไหนมาหาผมได้หลังตีบวกผ่อน หรือทัก Facebook ปอนเศรษฐวุฒิ รับจำนำของแร่ รับจัดหาของ รับทำของ ขอบคุณครับ